อวสาน ตลอดระยะเวลาหลายวันต่อมา รจนีถูกพวกคนใช้รุมปรนนิบัติเยี่ยงเจ้าหญิงก็มิปาน ทุกคนปฏิบัติต่อเธอราวไข่ในหิน ออกกำลัง พักผ่อน กินอาหาร นอน ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนแต่ต้องพิถีพิถันเป็นอย่างยิ่ง ทุกคนปฏิบัติตามคำสั่งของแก้วตา และแก้วตาทำด้วยความรัก ความเชื่อที่มีต่อกฤษณะ มีต่อรจนี รจนีเข้าใจแม้จะรู้สึกรำคาญอึดอัดปานใด ก็อดปิติไม่ได้ ช่างเป็นความรักความเกื้อการุณจากจิตใจโดยแท้ ดังนั้นเธอจึงพยายามจะปฏิบัติตามอย่างถึงที่สุดเหมือนกัน เมื่อวันเจ้ารินคำแรกตัวกฤษณะโดยด่วน เขาจึงเดินทางไปอาณาจักรรินคำซึ่งอยู่ทางใต้จากหุบเขาที่เธออยู่ วันนี้เธอจึงขึ้นมาบนดาดฟ้า ทอดสายตามองหุบเขาเขียวขจี และสายน้ำที่คดเคี้ยวไกลออกไป ในเชิงเขาสุดลูกตา แต่ในใจของเธอเพียบหวังว่าจะได้เห็นเฮลิคอปเตอร์ของกฤษณะปรากฏเหนือหุบเขา ตอนนี้เธอรักกฤษณะมากจนบอกไม่ถูกว่าทำไมความรักของเธอจึงรุนแรงปานนั้น เธออยากจะบอกเขาจังว่า เขารักเขา เป็นห่วงเขา ไม่นานนักมีเฮลิคอปเตอร์มา แต่ปรากฏว่าไม่ใช่ เฮลิคอปเตอร์ของกฤษณะ เธอสังเกตเห็นอาการดีใจของแก้วตายังออกหน้า คนที่ลงจากเฮลิคอปเตอร์เป็นหญิงสาววัยรุ่นสวยงามมากๆเลย หญิงสาวคนนั้นเดินเข้ามาหาเธอ พี่คือรจนีใช่ไหมคะ สวัสดีค่ะ เราทุกคนที่อาณาจักรรินคำอยากพบคุณแทบตาย แต่พี่กฤษณะไม่ยอม ทุกคนเลยเหรอเพคะ รจนีใช้ราชาศัพท์ เออ ทุกคนเลยแหละ ทุกคนรักพี่กฤษณะ ถ้าพี่เขาเลือกคุณ ทุกคนก็จะรักคุณด้วย เอื้องคำพูดอย่างร่าเริง มีเสน่ห์เชิญชวนให้สนิทสนมด้วย หม่อมฉันดีใจมากเพคะที่เป็นอย่างนั้น หม่อมฉันจะพยายามทำตัวให้ดีพอสำหรับกฤษณะ รจนีพูดอ่อนน้อม เรียกฉันว่าเอื้องคำเฉยๆเถอะนะ ฉันจะได้รู้สึกสบายหน่อย เธอพูดเริงร่า ทำไมกฤษณะไม่มาด้วยล่ะคะ เอื้องคำ รจนีถามยังเป็นห่วงเป็นใย มีเรื่องนิดหน่อยในอาณาจักร เอื้องคำบอกว่าเขาจะรีบมา ไม่คืนนี้ก็เช้าพรุ่งนี้คงถึง มีเรื่อง เธอตกใจ เขาจะไม่มีอันตรายหรอก เชื่อฉันสิ เอื้องคำพูดเพื่อให้เธอสบายใจ
แก้วตาเดินขึ้นมาบนดาดฟ้า เอื้องคำเห็นวิ่งเข้าไปหาหวัดดีจ้าแก้วตา เจ้าเอื้องของแก้วตา แก้วตาคิดถึงเจ้าเอื้อง เอื้องก็เหมือนกัน แก้วตาสบายดีหรือ ทั้งสองทักทายกันด้วยความรักอยู่นาน ขอโทษนะคะ เสียมารยาทจังเลย เอื้องคำหันมาเมื่อเห็นรจนียืนอยู่เงียบๆยังโดดเดี่ยว ทั้งสามลงจากลานจอดเฮลิคอปเตอร์ลงมายังห้องรับแขกข้างล่าง นั่งคุยกันต่ออย่างถูกอกถูกใจ ในช่วงหลายชั่วโมงที่ตามมา รจนีรู้สึกเพลิดเพลินยังบอกไม่ถูก เจ้าเอื้องคำเป็นคนน่ารัก และพบค่ำนั้นเอง รจนีรู้สึกสนิทสนมกับเธอราวกับเป็นเพื่อนกันมาหลายปี เมื่อเวลาถึงสี่ทุ่ม รจนีรู้สึกกระสับกระส่าย กฤษณะควรจะกลับมาแล้ว มีอะไรหรือคะ เอื้องคำหรี่ตามอง เปล่าค่ะ ฉันเพียงแต่คิดถึงกฤษณะ ฉันรู้คุณบอกว่าเขาอาจจะดึก ฉันคงเป็นห่วงเขามากเกินไป คุณเป็นห่วงเขา เขาเป็นห่วงคุณ พวกคุณน่าจะแต่งงานกันนะ เอื้องคำพูด หลังจากกลับเข้าห้อง รจนีเริ่มคิดอย่างสะท้อน กฤษณะสัญญาจะให้อิสระแก่เธอ และคนอย่างเขาจะไม่กลับคำพูดแม้จะเจ็บปวด ทุกข์ใจปานใดก็ตาม เธอคิดถึงเขาจนดึกเขาก็กลับมา สบายดีหรือเปล่าจ๊ะ ผมขอโทษนะที่กลับเร็วกว่านี้ไม่ได้ เขาทักเธอเมื่อมายืนข้างเตียง ฉันสบายดีค่ะ ฉันเป็นห่วงคุณ ชื่นใจจัง เห็นทีจะต้องหนีไปบ่อยๆแล้วแบบนี้ อย่า อ๋อ อย่านะคะ เธอกอดเขา ธุระผมยังไม่สิ้น อาจไปอีกครั้งสองครั้ง ผมพาพัดมาด้วย จะได้มีคนคอยคุ้มครองคุณ ทำไมต้องมีคนมาคอยคุ้มครองฉันล่ะคะ ก็แค่ปลอดภัยไว้ก่อน คุณสำคัญกับผมเกินกว่าจะเสี่ยง เออกฤษณะ เธอเรียกเขาอึกอัก เมื่ออยากจะพูดในสิ่งที่ตัวเองคิด ฉันอยากแต่งงานกับคุณ ถ้าคุณต้องการ
ถ้าผมต้องการ เขายิ้มเริงร่า คุณก็รู้ว่าผมอยากแต่งงานกับคุณมากเพียงใด จากใจของฉันเลย งั้นพรุ่งนี้เราจะไปอาณาจักรรินค้ำแล้วแต่งงานกัน เขาพูดอย่างดีใจ กฤษณะคะทำไมคุณไม่บอกฉัน ว่าการแต่งงานสำคัญกับคุณมาก ผมไม่อยากทำให้คุณลำบากใจ คุณเคยบอกว่าไม่ยอมแต่งงานอีกหลังจากเลิกกับศิวกร อีกอย่างคุณก็ให้ผมมากมายแล้ว คุณต่างอาที่ได้ทุกอย่างแก่ฉัน ตอนนี้นอนดีกว่านะคะ คุณดูอิดโรยจัง เธอยิ้มด้วยน้ำตา เขาขึ้นเตียงนอนเคียงข้างเธอ แขนโอบกอดเธอ จูบเธอเบาๆ แล้วใช้มือลูบท้องเธอ ลูกของผม ลูกของคุณ ลูกแห่งความรัก เขาพึมพำ น้ำตาที่ปริมอยู่แต่แรก พลันทะลักหลั่งไหลลงมา เธอรักเขามากล้นจนอกแทบจะระเบิด โอ้ เธอยังไม่ได้บอกเขาเลยว่าเธอรักเขา พรุ่งนี้เธอจะบอกเขา รจนีหลับตาพยายามหลับ พรุ่งนี้เธอจะแต่งงานแล้ว รุ่งเช้าหลังจากจัดการทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้ว เขาพาเธอมายังเฮลิคอปเตอร์ของเขา โดยมีทุกคนมาคอยส่งขึ้นเครื่อง แก้วตายืนจับตามองพร้อมด้วยรอยยิ้มน้อยๆ แสงตะวันเจิดจ้ากระทบลำตัวเฮลิคอปเตอร์สะท้อนประกาย มันดูบอบบางอย่างน่ากลัวและโดดเดี่ยวในความกว้างใหญ่ไพศาลของท้องฟ้า บอบบาง รอยยิ้มของแก้วตาเลือนหาย ช่วงตาดำขยาย เมื่อความตระหนกบังเกิดในฉับพลัน สนามบิน ความบอบบาง แก้วตาหันขวับวิ่งเข้าหากลุ่มของเอื้องคำที่กำลังจะขึ้นเครื่องอีกเครื่องตามกฤษณะไป สนามบิน จะเกิดเรื่องที่สนามบิน ที่สนามบินแห่งอาณาจักรรินคำกฤษณะพาเธอลงจากเฮลิคอปเตอร์ มุ่งตรงไปยังรถลิมูซีนที่ทางวังส่งมารับ แต่เมื่อไปถึงร่างของเขาก็แข็งทื่อศิวกรอยู่ที่นั่น เขาปลอมเป็นคนขับรถ อย่าขยับนะแก มานี่รจนี ปากกระบอกปืนของศิวกรจ้องกฤษณะ อย่า กฤษณะร้อง อย่าคิดว่าฉันพูดเล่น ศิวกรง้างไกปืน อย่าขยับนะคะ กฤษณะที่โปรด ถ้าขอร้องกลัวเขาได้รับอันตราย ศิวกรอย่าทำร้ายเขานะ ฉันต่างหากที่คุณต้องการ เธอพยายามยืนระหว่างกลางอย่างปกป้องกฤษณะ ขณะความตึงเครียดกำลังจะรุนแรง เฮลิคอปเตอร์อีกลำก็พุ่งโฉบลงมาใส่อย่างรวดเร็ว ไอ้บ้า มันจะชนเรา ศิวกรร้องลั่น หมอบลง กฤษณะสั่งเบาๆ ขณะพุ่งผ่านรจนี พอมาถึงตัวศิวกร เขาก็สับมือใส่แขนข้างที่ถือปืน ศิวกรร้องลั่นด้วยความเจ็บปวด เฮลิคอปเตอร์เชิดหัวขึ้น คุณเป็นอะไรหรือเปล่า เขาพูดขณะที่เธอโผล่เข้าหาอ้อมกอดอย่างหวาดหวั่น กฤษณะคะ ฉัน ฉันตกใจจนทำอะไรไม่ถูก ไม่เป็นไรแล้ว เขาเอามือลูบแผ่นหลังเธออย่างปลอบโยน เจ้าเอื้องคำกับพัดเดินเข้ามาสมทบ ไม่เป็นไรใช่ไหม ฉันนึกว่าจะมาไม่ทันซะอีกนะ เพราะอีตาบ้านี่ไม่เชื่อแก้วตา จึงเสียเวลาเถียงนิดหน่อย เจ้าเอื้องคำแขวะพัด ใช่ แก้วตาแกบอกว่าจะมีอันตรายรออยู่ที่สนามบิน แก้วตาอีกแล้วหรือ เธอจะเป็นผู้วิเศษจริงๆ เอาล่ะ พัดจัดการพาศิวกรไปที่กองบัญชาการสอบสวนเดี๋ยวนี้ เขาออกคำสั่ง ครับ พัดพูดแล้วถ่ายทอดคำสั่งให้ลูกน้องที่ตามมาสมทบ จัดการนำศิวกรขึ้นรถมุ่งตรงไปยังกองบัญชาการของรินคำ ผมมีธุระเสียแล้วล่ะรจนี เรื่องการแต่งงานของเราต้องเลื่อนออกไปพรุ่งนี้ คุณไปกับเจ้าเอื้องคำพักในวัง เตรียมตัวรอผมนะครับ เสร็จธุระผมจะรีบไปทันทีเลย กฤษณะบอกรจนี ค่ะ ฉันจะรอ เธอรับปากง่ายๆ อย่างเข้าอกเข้าใจ แล้วขึ้นรถไปกับเจ้าเอื้องคำ เมื่อทุกอย่างเรียบร้อยลง รวมทั้งการแต่งงานก็ผ่านไป พวกเขายังคงพักอยู่ในอาณาจักรรินคำ กฤษณะคะ คุณเป็นคนทำให้ฉันเข้มแข็ง ฉัน คุณกำลังจะบอกอะไรผมใช่ไหม ฉันกำลังจะบอกคุณว่า ฉันรักคุณ เธอพูดแล้วสูดหายใจลึก เขาซ้อนร่างเธอหมุนเป็นวงพร้อมเสียงหัวเราะลั่น
ผมดีใจเหลือเกินที่รักของผม คุณรักผม ขอบคุณ คุณก็เป็นสุดที่รักของผม เป็นแม่ของลูกผม และเป็นศูนย์กลางอันสว่างไสวแห่งชีวิตของผม ยอดรัก น้ำตาแห่งความรักเอ่อปริม แต่รจนีไม่ยอมให้มันไหลริน นี่ไม่ใช่ค่ำคืนสำหรับน้ำตา ถึงแม้เป็นน้ำตาแห่งความสุขก็ตาม จบบริบูรณ์
ขอบคุณที่อยู่ร่วมเรื่องราวกับเราใน ปรารถนาแห่งรัก ขอให้ความรักในนิยายเรื่องนี้ เติมเต็มหัวใจคุณได้ไม่มากก็น้อย หากคุณชื่นชอบ อย่าลืมกดติดตามนิยายรักยอดฮิต แล้วพบกันใหม่ในเรื่องถัดไปนะคะ